มาครับวันนี้ผมจะพามาตะลุยนะครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่ในมุมลับๆนะครับที่วัดตึกนะครับเลี้ยวเข้ามาในวัดเลยแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็มาจอดหลังวัดนะครับแล้วก็เดินเข้าซอยมาแบบนี้เลยนะเพื่อนๆและจริงๆร้านเนี้ยเขามีเปิดมานานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยคนเยอะมากเพราะว่ามีนักรีวิวเข้าครับเพื่อนๆเราก็เลยต้องตามนักรีวิวเขามานี่แหละ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าเครื่องเคียงเขามีอะไรกันบ้าง นี่น่ากิน
นี่ ร้านลับๆในอยุธยา ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วนะ คือแบบ คนจะหันมารีวิวอะไรที่เป็นร้านลับๆ เล็กๆ ราคาประหยัด เมื่อก่อนเนี่ยนักรีวิวเขาจะไปรีวิวร้านสวยๆหรูๆใช่ไหม ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะ ใครที่กำลังอยากหาโอกาสนะครับ ในจุดนี้นะทำให้อร่อย แล้วเดี๋ยวนักรีวิวจะเข้า นี่เขาก็จะมีเมนู ให้เรานะครับ แล้วก็ติ๊กเลขโต๊ะให้เขาด้วยนะ แล้วเราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ ชามใหญ่นะ 50 บาท อันนี้ก็จะเป็นบะหมี่ต้มยำ เราก็ได้เป็นเกี๊ยวกรอบยำมานะครับ เดี๋ยวลองชิมดู นี่เจ้าของร้านเหรอ ยำของโลก เป็นไง รสชาติอ่ะ แล้วเราก็อิ่ม อิ่มมาก อิ่มไหม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟัง มันได้แบบอารมณ์เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวโบราณจริงๆอ่ะ เพราะว่า มันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวธรรมดาที่เรากินปกติอะมันมีกลิ่นเครื่องเทศอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า มันโบราณอ่ะ เออ แต่ถ้าแนะนำนะเพื่อนๆก็อย่ามาช่วงเวลาตอนเที่ยงนะครับ เพราะว่าคนมันจะเยอะมากแล้วก็จะรอนาน ถ้ามาก็มาก่อนหรือว่าหลังก็ได้นะ ก็ และที่สำคัญนะ คือราคาถูก ราคาถูกแล้วก็ให้เยอะ ปริมาณเยอะ แล้วก็รสชาติอร่อย แนะนำนะครับ confirm confirm